สวัสดีครับพี่น้องบั้งไฟสุขุ่สุคนนะครับนี่คือบั้งไฟนะครับสุดยอดของลำตัลำกลางและลำหางนะครับรายละเอียดเบ่งกันชัดเจนนะครับเนาะนี่นะครับของเอกคารบินนะครับดูดชัดๆกันไปเลยนะครับเนาะกแล้วู่ฐานแล้วเรียบร้อยแตงเนื้อแตงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเนะาะเอกคันบิน <laughs> ไฟขึ้นสู่ฐานแล้วเรียบรอยอ้อยนะครับเนาะแต่งเงื่อแตงตัวเรียบร้อยนะครับทงแดงลงทงเขียวขึ้นนั่นคือสัญลักษณ์ของบังไฟพร้อมแล้วนะครับขอทอีมงานเอกการบินจงโชคดีโชคหมานขึ้นสูงสูงลงสั่นได้เวลาหลไหลาสามสองหนึ่งทุรับ นี่คือสุดยอดบั้งไฟแห่งยุคสมัยนะครับเนาะนี่คือสุดยอดของบั้งไฟนี่คือสุดยอดของบั้งไฟสุดยอดสุดยอด <c oughs> ยังได้ยังไงสับ <c oughs> สองพี่ห <c oughs> นึ่พีทั้งคิมคุณแม่บรีททั้งแม่บ้า <c> น <oughs> ียังวะแปกจ้ามึงไปมันแตกไปแตกจ้านี่นะครับ <c oughs> ไปแตกจ้าหูมันยุ่ม <c oughs> หูมันหน่อยปวดวะหูมันยุ่มไอ้ไขว่า,ม,า <c oughs> มันออกไม่ทันมันออกไม่ได้มันยุ่มเลย ันแตกมือไฟแตกมันคอ,องไม่นาทีมันจ่อหง,งายาวปวดเลยอย่าทำอย่าทำนี่เรับบ้า <c oughs> ตกลงบ้าเลยโน่ากลัไม่ได้น่ากลัวชนะ เยังไงดูชิ้นส่วนนะครับมูนี่มูนี่แผบนะครับเนาะไม่หมดเลยศษเศษยังยั้งอยู่เศษไม่หมดเลยอ่ะแตกเลยพัองนักเอียนห่าไก่น้อยแตกบ่พั้องน่าเอะคว่ำหัวโวเอียงวะหัวมันบระดิมัดไว้หัวปอกหัวสุ่มกหัวเลย เอากล้องอาใช้ไปส่น่ะก็บ่เห็นีเอากล้องไม่ยู้ข้างหน้าพป่นเนาะทึ่งๆนะเก็บไว้เป็นที่ระลึก